แซ่บไอจีแตกบีน้ำทิพย์นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นสุดเซ็กซี่ท้าลมทะเล เรียกว่าเป็นสาวแซ่บที่มีดีกรีความฮอตร้อนแรงแบบสุดๆสำหรับนักแสดงสาวดีกรีนางแบบบีน้ำทิพย์ เพราะไม่ว่ากี่ครั้งที่สาวคนนี้นั้นลงคอนเทนต์แซ่บๆเมื่อไหร่ต้องร้องว้าวเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนด้วยแล้ว สาวบีที่ยืนหนึ่งในเรื่องบิกินี่แล้วจะรอช้าไม่เสิร์ฟมาให้แฟนๆได้ชมกันได้อย่างไร ล่าสุดสาวบีก็ทำเอาไอจีสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้ลงภาพในอินสตาแกรมในชุดว่ายน้ำสีสันสดใส ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าซูดปากกันเลย เพราะทั้งความเผ็ดความแซ่บของเจ้าตัวนั้น ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่สักนิด อวดให้เห็นรูปร่างสุดเป๊ะปัง อกเอวสะโพกมาเต็ม ยืนโพสท่ายั่วยั่วท้าลมทะเลแบบชิลๆ งานนี้บอกเลยว่ายิ่งดูยิ่งเผ็ดทำเอาแฟนๆต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวความแซ่บกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับส่งอีโมจิรูปลูกไฟเต็มไอจีของสาวบีแบบรัวๆ